สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด เปิดภาพปัจจุบันอาภัสราโพสต์ภาพวัย 72 ปี กาลเวลาทำอะไรผู้หญิงคนนี้ไม่ได้จริงๆค่ะ สำหรับอาภัสรา หงสกุล นางงามคนแรกของไทยที่ได้รับตำแหน่ง Miss Universe หรือนางงามจักรวาล เมื่อปี พ.ศ. 2508 สำหรับอาภัสรา หงสกุล นางสาวไทย พ.ศ. 2507 คนที่ 14 เป็นสาวไทยคนที่ 3 ที่เป็นตัวแทนของประเทศไทย แถมยังเป็นคุณแม่ของป๊อก ภัสสรกรณ์ จิราธิวัฒน์ สามีของนางเอกสาวมาร์กี้ ราศรีอีกด้วยค่ะ คุณแม่อาภัสราในวัย 72 ปี ที่ถ่ายร่วมเฟรมกับเพื่อนๆในวัยเดียวกัน ต้องบอกเลยว่าแตกต่างมากๆค่ะ เรามาชมกันเลยดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากทีวีพูออนไลน์ อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ